สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วกับ Thai Sabaidee พบกับน้องขวัญคนนี้สาวเหนือคนเดิมนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องที่ทุกคนเข้าใจว่าการอยู่เมืองนอกหรือต่างประเทศที่ทุกคนรู้กันนะคะว่าไม่ได้สุขสบายอย่างที่คิดนะคะ อาทิเช่นเรื่องอาหารการกินนะคะ น้องขวัญไม่ได้คิดแบบนั้นนะคะว่าอาหารการกินที่นี่นะคะ ต่างประเทศนะคะ จะลำบากและยุ่งยากในการหานะคะ สมัยนี้นะคะเป็นสมัยที่เราใช้อินเทอร์เน็ต ห้าจี เนาะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ สามารถส่งทางไปรษณีย์ได้ค่ะทุกคน หรือสถานที่ที่คุณอยู่นะคะ คุณอยู่ที่ไหนอยู่ในเมืองหรือนอกเมืองนั่นเองนะคะ การที่คุณอยู่นอกเมืองก็จะลำบากนิดนึง เพราะว่าอยู่นอกเมืองนั้นก็ถือว่าเป็นชนบทนะคะ ส่วนมากก็จะมีแต่ฟาร์มนะคะ แต่คุณมีวิธีในการปลูกผักค่ะ กินเองแต่จะมีแค่ปีละครั้งช่วงหน้าร้อนนะคะ หรือสองคุณก็สั่งไปรษณีย์ค่ะ สมัยนี้นะคะ การขนส่งไปรษณีย์มีทั้งแบบช้าและก็แบบเร็วนะคะ มีแบบธรรมดาและก็ส่งแช่แข็งนะคะ หรือห้องเย็นนั่นเองนะคะทุกคน และการที่อยู่ในเมืองนะคะ ก็สะดวกสบายทุกอย่างนะคะ มีทั้งร้านอาหารนะคะ มีซูเปอร์มาร์เก็ตเป็นของเอเชียนะคะ แล้วก็มีผักต่างๆมากมายหลายอย่างค่ะ เพราะฉะนั้นแล้ว การพักอาศัยเป็นสิ่งสำคัญนะคะว่าการกินนะคะ การทำมาหากินหรืออาหารการกินนะคะ จะสะดวกสบายหรือไม่มันขึ้นอยู่กับสถานที่ที่คุณอยู่ค่ะ ไปค่ะวันนี้นะคะ น้องขวัญจะพาพี่ๆไปชมนะคะว่าอาหารการกินที่น้องขวัญไปซื้อนะคะ แล้วก็ไปกินนะคะ เช่นร้านอาหารหรือซูเปอร์มาร์เก็ตที่ฝรั่งเศสนะคะ ที่คนไทยมักจะไปกันก็คือปารีส สิบสาม นะคะ วันนี้น้องขวัญจะให้ทุกๆคนนะคะ ได้ดูนะคะว่าอาหารการกินที่นี่นะคะ ต่างประเทศในยุค ห้าจี ไม่ได้ลำบากอย่างที่ทุกคนเข้าใจนะคะ ต้องมาอยู่และถึงจะรู้ค่ะว่าที่นี่เป็นยังไงไปค่ะ
ค่ะ จุดแรกขวัญฤดีก็จะนำเสนอนะคะ ข้าวสารกระสอบละ ยี่สิบ กิโลนะคะ มีทั้งข้าวแบบเก่าและแบบใหม่นะคะ ตามด้วยอาหารกระป๋องนะคะ กึ่งสำเร็จรูปนะคะ ก็จะเป็นหน่อไม้กระป๋องนะคะ เห็ดกระป๋อง แล้วก็มีข้าวโพดอ่อนนะคะ มีหลากหลายชนิดนะคะทุกคน มีทั้งแบบเป็นหาง แล้วก็เป็นชิ้นที่สับเป็นชิ้นเล็กๆนะคะทุกคน เลือกกันได้ตามใจชอบตามสะดวกเลยค่ะ ไม่ได้มีเฉพาะอาหารกระป๋องนะคะ เป็นอาหารสดก็มีนะคะ มีหัวปลีนะคะ มีถั่วฝักยาว มีใบโหระพานะคะ แล้วก็มีพริกสดนะคะ มีขิงข่าตะไคร้และกระชายนะคะ หาซื้อได้มากเลยค่ะ ร้านอาหารเอเชียนะคะ ปารีส สิบสาม นะคะทุกคน แล้วก็มีผักบุ้งด้วยค่ะ เยอะแยะมาก มีชะพูนะคะ มีทุกอย่างค่ะ เหมือนตลาดที่เมืองไทยเลยนะคะ ส่วนมากจะเป็นสินค้านำเข้ามาทั้งนั้นนะคะ อันนี้นะคะเป็นอะไรรู้ไหมคะ กระถินค่ะทุกคน ยอดกระถินอ่อนนะคะ ราคาแพงมาก อันนี้ก็จะเป็นสะเดานะคะ แล้วก็มีมะละกอนะคะ ตรงนี้เป็นมะละกอไทยนะคะทุกคน แล้วก็มีตะไคร้นะคะ ตะไคร้สดนะคะ มีทั้งแบบสดแล้วก็แบบแช่แข็งเนาะ มีผักกวางตุ้ง มีทุกอย่างนะคะ มีใบเตยนะคะ มีแตงกวา มีเห็ดนะคะ แล้วก็มีกะหล่ำนะคะ ผักกาดทั่วไปเลยค่ะ เหมือนเมืองไทยเลยนะคะ มีมะเขือม่วงนะคะ เยอะแยะมากมายค่ะทุกคน อุ๊ยตายค่ะ เจอมะละกอสุกค่ะทุกคน ไม่แน่ใจนะคะว่ามาจากประเทศไทยหรือนำเข้ามาจากสเปนนะคะ แต่มะม่วงน้ำดอกไม้นำเข้ามาจากประเทศไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มีลำไยด้วยนะคะ แล้วก็มีขนมสุกค่ะ มีผลไม้น่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ มาตำกันนะคะพี่ๆเมื่อตะกี้นะคะ ขวัญฤดีก็พาพี่ๆเดินผ่านผักกระป๋องแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มาเจอผลไม้กระป๋องนะคะทุกคน มีลูกตาลเชื่อมนะคะ แล้วก็มีเงาะนะคะ มีสับปะรดนะคะ มีมังคุด แล้วก็มีขนุนนะคะ มีหลากหลายค่ะ มีทุกอย่าง จะเอาอะไรคะทุกคน มีทุกอย่างค่ะ เมื่อกี้แวบๆเห็นผงนัวนะคะ ขาดไม่ได้นะคะ ต้องมีติดครัวนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกเนื้อนะคะ จะมีผ้าคีริ้วนะคะ แล้วก็มีเอ็นแก้วนะคะ แล้วก็เนื้อน่องลายด้วยค่ะทุกคน ขอบอกว่าหาง่ายกว่าเมืองไทยอีกนะคะ มาค่ะ มาค่ะ ของดีอยู่ทางนี้นะคะ แซนด์วิชเวียดนามนะคะ แล้วก็มีเป็ดย่าง หมูกรอบ หมูแดงนะคะ แล้วก็คอเป็ดย่างค่ะทุกคน อร่อยทั้งนั้นเลยค่ะ หากินง่ายมากที่นี่นะคะ ราคาไม่แพง มาดูขนมโรค่ะ ไส้ครีมค่ะ มีทั้งช็อกโกแลต วานิลา ใบเตยนะคะ แล้วก็มัทฉะกรีนทีค่ะทุกคน น่ากินมาก นึกว่าอยู่เมืองไทยนะคะเนี่ย ทุกคนคะ Thai Sabaidee นะคะ แนะนำนะคะ ร้านนี้เลยค่ะ ร้าน เอ็กโอ นะคะ ร้านสินค้านำเข้ามาจากเอเชียนะคะ ที่ขึ้นชื่อก็คือประเทศไทยนะคะ เป็นสินค้านำเข้ามาจากประเทศไทยนะคะ สังเกตดีๆนะคะ ส่วนมากแล้วจะเป็นผลไม้มาจากเมืองไทยเรานั่นเองนะคะ จะมีแก้วมังกร มีเงาะนะคะ มีมะม่วงนะคะ แล้วก็มีลำไยนะคะ ผลไม้ท้องถิ่นนะคะ ที่สังเกตดูก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เท่าผลไม้ไทยเรานะคะ ขึ้นชื่อมากเลยค่ะ ใครผ่านไปผ่านมานะคะ ต้องแวะทุกรายนะคะทุกคน น่ากินมาก โอ้โห ตรงนี้นะคะ น่าตื่นเต้นมากค่ะทุกคน ทุเรียนค่ะ ทุเรียน กิโลละ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ยี่สิบเอ็ด ยูโร แปดสิบ ซองทีมนะคะทุกคน ต่อ หนึ่ง กิโลนะคะ พี่ๆทุกคนคิดเอานะคะว่า หนึ่ง ลูกเขาจะมีกี่กิโลนะคะทุกคน ราคาโหดมากทุกคน อันนี้คือความคิดส่วนตัวนะคะของ Thai Sabaidee นะคะ การอยู่ต่างแดน อาหารการกินมันไม่ได้ลำบากเลยนะคะทุกคน มันอยู่ที่สถานที่ค่ะ และก็การอำนวยความสะดวกค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างมีหมดเลย มีเหมือนบ้านเรานะคะ เราอ่ะคนที่อยู่ต่างแดนโชคดีนะคะ ได้กินอาหารแพง กินอาหารนำเข้านะคะทุกคน เราสามารถเอาผลผลิตที่เราเห็นในคลิปวิดีโออะมาประยุกต์ใช้ก็ได้ มันมีทุกอย่างให้เราเลือกให้เรากินนะคะทุกคน ถึงแม้ว่าสินค้าที่นำเข้าจะมีราคาที่ค่อนข้างแพง แต่เราก็เปรียบเทียบกันไม่ได้ ค่าครองชีพที่นี่และก็เมืองไทยนะคะ และการขนส่ง เพราะฉะนั้นแล้ว เราอยู่ที่เมืองฝรั่งใช่ไหมคะ เราอยู่ที่ฝรั่งเศส เราควรจะคิดค่าครองชีพที่เราอยู่ปัจจุบันเนาะ มันเปรียบเทียบกันไม่ได้ค่ะทุกคน สิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ แล้วก็สวัสดิการนะคะ มันแตกต่างกันนะคะทุกคน น้องขวัญคิดว่าอยู่ต่างประเทศเราก็ใช้เงินนะคะ ของต่างประเทศนะคะ เราจะมาคิดเป็นเงินไทยไม่ได้นะคะ ถ้าเรามาคิดเป็นเงินไทยค่ะ แน่นอนค่ะว่ามันแพงมาก เพราะฉะนั้นแล้ว ณ จุดนี้เราอยู่ตรงไหน เราก็ควรโฟกัสนะคะ ราคาสินค้าแล้วก็เงินของประเทศนั้นนะคะทุกคน ถ้าเราคิดว่ามันแพงนะคะ และเราจะไม่กล้าซื้อมันกินเลยค่ะทุกคน
เป็นยังไงกันบ้างนะคะ บทสรุปของวันนี้ที่น้องขวัญพาทัวร์ร้าน ขายผักผลไม้เอเชียที่ฝรั่งเศสนะคะ พี่ๆทุกคนนะคะ หลายๆบ้านน้องขวัญคิดว่าคนที่อยู่ต่างประเทศก็พอจะรู้นะคะ ว่าการที่อยู่เมืองนอกอ่ะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ ก็ไม่ได้ลำบากอย่างที่ทุกคนรู้นะคะ หรือทุกคนที่ไม่ได้อยู่ต่างประเทศอาจจะยกตัวอย่างเช่นอยู่เมืองไทยนะคะ อาจจะไม่ได้รู้ว่าชีวิตในต่างแดนก็ไม่ได้ลำบากอย่างที่คิด หรือบางคนคิดว่าชีวิตที่อยู่ต่างแดนสุขสบายนะคะ มันมีทั้งด้านดีและด้านไม่ดีนะคะ มันขึ้นอยู่กับการปรับตัวนะคะ และการใช้ชีวิตของเราเนาะว่าเราจะอยู่กับมันได้ยังไงนะคะ วันนี้ก็บทสรุปก็ง่ายๆ คลิปวิดีโอนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอก็กดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจ หรือมีข้อสงสัยอะไร กดคอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ หรือว่าอยากให้ Thai Sabaidee ทำคลิปวิดีโออะไรต่อไปนะคะ คอมเมนต์มาใต้ลิงก์นี้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ